นี่คือเรื่องที่อาจเปลี่ยนชีวิตชาวอเมริกันทุกคน โดนัลด์ ทรัมป์ประธานาธิบดีสหรัฐสาบานว่าจะแจกเงินปันผลจากรายได้ภาษีนำเข้าที่เขาบริหารเองให้ทุกคนที่เข้าเกณฑ์ครบถ้วน แต่เดี๋ยวก่อน นี่ไม่ใช่แค่ข่าวดีล้วนๆ เพราะมันมาพร้อมกับความขัดแย้งที่ร้อนแรงและอาจกระทบกระเทือนเศรษฐกิจในวงกว้าง อยากรู้ว่ามันจะเป็นจริงหรือเปล่า มาดูรายละเอียดกันเถอะ ก่อนอื่นมาทำความเข้าใจพื้นฐานกันก่อนสำหรับเพื่อนๆที่อาจใหม่ กับเรื่องนี้ทรัมป์ได้ออกมาตรการภาษีนำเข้าที่ครอบคลุมสินค้าจากคู่ค้าหลายประเทศของสหรัฐ ตั้งแต่ปีที่แล้วเขาอธิบายว่ามันเพื่อแก้ไขความไม่สมดุลทางการค้าที่ไม่ยุติธรรม อย่างเช่นสหรัฐซื้อสินค้ามากกว่าที่ขายออกไปทำให้เศรษฐกิจเสียดุล แต่ฝ่ายตรงข้ามกลับเตือนว่าภาษีเหล่านี้จะทำให้ราคาสินค้าพุ่งสูงขึ้นสำหรับชาวอเมริกันตัวเล็กๆที่ซื้อของใช้ในชีวิตประจำวัน เช่นเสื้อผ้าจากจีน หรืออุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์จากเม็กซิโกจินตนาการดูสิ ถ้าคุณต้อง จ่ายแพงขึ้นสำหรับโทรศัพท์มือถือหรือรถยนต์ที่นำเข้า มันอาจกดดันกระเป๋าเงินของครอบครัวปกติได้มากเลย และนี่คือจุดที่มันเริ่มน่าสนใจ ทรัมป์ไม่ได้ยอมแพ้ต่อเสียงวิจารณ์เขาโพสต์บนโซเชียลมีเดียในวันอาทิตย์ที่ผ่านมา เก้า พฤศจิกายน โดยเรียกผู้ที่ต่อต้านว่า โง่เขลา และยืนยันว่านโยบายนี้กำลังนำเงินหลายล้านล้านดอลลาร์เข้าสู่คลังชาติ ซึ่งจะช่วยลดหนี้สาธารณะมหาศาลของสหรัฐที่ตอนนี้อยู่ที่ สามสิบเจ็ด ล้านล้านดอลลาร์เขาสัญญาว่าทุกคน ยกเว้นคนมีรายได้สูง จะได้เงินปันผลอย่างน้อย สองพัน ดอลลาร์ต่อคน คิดเป็นราว หกหมื่นห้าพัน บาทไทย สกอตต์ เบเซนต์ รัฐมนตรีคลังยังบอกกับ เอ็น บี ซี News ว่าเงินเหล่านี้จะมาในรูปแบบต่างๆ รวมถึง การลดภาษีซึ่งอาจช่วยบรรเทาความกดดันสำหรับครัวเรือนที่มีรายได้น้อยได้อีกทางหนึ่ง แต่เดี๋ยวก่อน นี่คือส่วนที่หลายคนอาจมองข้าม ความชอบธรรมทางกฎหมายของมาตรการนี้กำลังถูกท้าทายอย่างหนักที่ศาลสูงสุด มีคดีฟ้องจากหลายรัฐ และธุรกิจขนาดเล็กที่โต้แย้งว่ามันอาจผิดกฎหมายทรัมป์เองก็ยอมรับว่า หากศาลตัดสินค้าน มันอาจเป็นหายนะสำหรับประเทศแต่เขาบอกว่าจะเตรียมแผนสำรองเอาไว้นี่มันเหมือนกับเกมไพ่ที่เสี่ยงสูงนัก ถ้าชนะ ชาวอเมริกันอาจได้เงินฟรี แต่ถ้าแพ้ ราคาสินค้าอาจสูงขึ้นต่อไปและเศรษฐกิจอาจชะลอตัว และนี่คือจุดที่มันกลายเป็นประเด็นถกเถียงร้อนแรง บางคนเห็นว่านี้เป็นความคิดสร้างสรรค์ในการกระจายความมั่งคั่ง แต่คนอื่นๆมองว่ามันเป็นการเอาเปรียบผู้บริโภคเพื่อผลประโยชน์ทางการเมืองจริงๆแล้ว นโยบายภาษีนำเข้าแบบนี้เคยถูกใช้ในอดีต เช่นในสมัยประธานาธิบดีโรนัลด์เรแกน แต่ผลลัพธ์ก็ไม่เสมอไป บางครั้งมันช่วยอุตสาหกรรมในประเทศ แต่บ่อยครั้งมันทำให้ต้นทุนชีวิตสูงขึ้น คุณคิดยังไง ทรัมป์กำลังทำสิ่งที่ดีหรือกำลังสร้างความยุ่งเหยิง มันจะเป็นแรงบันดาลใจให้ประเทศอื่นๆ เช่นไทย ทำนโยบายคล้ายๆกันหรือเปล่า แชร์ ความเห็นของคุณในคอมเมนต์กันเถอะ เราอยากรู้ว่าคุณเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยกับนโยบายนี้ และทำไม